ของกันด้วยฮะ
กลับขอนแก่นได้แล้วเรา กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับกลัวอะไร ใช่ไหมเฮีย ขอบคุณนะคะเฮียสำหรับข้าวเย็นวันนี้ที่เรามากินระยองเดี๋ยวเราก็จะตีรถกลับแล้วนะ
โอเค <laughs>
นี่ก็ขอบคุณมากๆเลย วันนี้นักร้องรับเชิญใคร นักร้องรับเชิญ อ่าดีกีแบนครับ อันนี้คือวงเปิดของผมเลยวันนี้
วงไหนวงไหน
ดีกีแบน
ดิกิแบน
นี่ครับ อันนี้คือคัดสรรมาอย่างคุณภาพเลยถามว่าเล่นหนึ่งชั่วโมงไหวไหมสองชั่วโมงไหวไหมเขาบอกว่าสบายมาก วันนี้เขากินเต็ม พร้อมแล้วถามว่าซาวไหมถามว่าซาวถามว่าอะไรไหมไม่ครับเขาเล่นสดเลย นี่ขึ้นไปแล้วก็ใส่อย่างเดียวเลย เจอกันนะครับทุกคนวันนี้ปล่อยปล่อยบัตรเข้าในเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ
สองทุ่มครึ่งเนาะอ่าโอเค
อ่าไม่ ผมเห็นเอาขวดน้ำมาตั้งขวดน้ำมาตั้งก็ไม่มีสิทธิ์อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปพังทิ้งให้หมด
เป็นร้อยแล้วอะ จะสลับให้มั่วเลย
เฮียสุทินเป็นคนเฮียสุทินจะเป็นคนเอาไปสลับนะครับทุกคน
ออกมาดูหน้างานอีกที ดูแลหน้างานโดยเฮียสุทินนั่นเองนะครับ
ตัวจะลงแล้วเนี่ย
<laughs>
ได้ด้วยเห็นดีใจแล้วเนี่ย นะ ไม่คิดไม่คิดว่าจะเยอะขนาดเนี้ย
ใช่ครับ ผมก็ไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะมาเยอะขนาดนี้
เราประมาณนี้ครับ
ซึ้งใจ เอา ร้องลิเกให้เป็นลิเก ขอบใจหลายเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เจ้าตาถึงเด้อ โอ้ มีพี่คนหนึ่งซื้อกีตาร์ให้ผมด้วย กีตาร์ตัวนี้แหละ ขอบคุณนะครับ สวัสดีสวัสดีปีใหม่ไทยนะ Happy Birthday ขอให้มีความสุขล้นหลาม สำหรับผลงานเพลงต่อไปนี้ มีคนเคยบอกผมว่า ตอนจบของนิยาย ก็คงจะมีแค่เจ้าชายแหละที่สมหวัง เราเป็นแค่อัศวิน ไม่สามารถสู้เจ้าชายได้หรอก ลาก่อนนะเจ้าหญิง อัศวินลาก่อน เธอส่งแสงวิเศษ เธอยังคงงดงาม ไม่เปลี่ยน อย่างวันแรกเจอ ใจ ที่ฉันมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอ เรื่อยไป แต่จงต้องลาตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนจะโชคดี ฉันยัง ทำได้อย่างไร ที่เคยทำไปด้วยกันแต่ตอนนี้ ลา ไม่ได้เจอ ไม่ มี ในวันนี้ โอ้ ให้กันจริงๆลาก่อนหมดทุกอย่าง ที่ทำ